นิทานไทย
เจ้าหญิงผู้หลงทาง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในค่ำคืนที่ฟ้าร้องลั่นเจ้าแห่งทะเลผงาดขึ้นมาสู่เด็กสาวทารกทั้งสองนาง ที่กำลังลืมตาดูโลกในเวลาเดียวกัน สาวนางหนึ่งเป็นเจ้าหญิงจากครอบครัวราชวงศ์จากดินแดนบนเนินเขาทางตอนเหนือ พระองค์มีพระนามว่าเนโอมิ และเด็กสาวอีกนางหนึ่งเธอเป็นลูกสาวของครอบครัวคนเลี้ยงแกะผู้แสนอบอ้อมอารีพวกเขาอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าฝั่งตะวันตกเธอมีชื่อว่าเดซี่ หลายปีผ่านไปในปราสาทเนโอมิได้รับความรักอย่างเปี่ยมล้นจากบุพการี พระประสงค์ทุกอย่างล้วนได้รับการเติมเต็มจนทำให้พระองค์เป็นคนเย่อหยิ่ง สวยจังเลยค่ะท่านแม่ท่านพ่อค่ะหนูอยากได้พระจันทร์ พระจันทร์แต่ยังไงล่ะ หนูไม่สนหรอกนะว่าจะยังไงก็หนูจะเอาอะ แต่ว่า
โอ้ ได้สิจ้าลูกรัก ทหารไปเอาพระจันทร์มาให้ลูกข้าเดี๋ยวนี้ ขอรับฝ่าบาท อ๋อนี่ไงจ๊ะลูกรักทั้งหมดนี่ก็เป็นของลูกแล้ว
เย้ ในขณะเดียวกันที่บ้านของคนเลี้ยงแกะ เดซี่ทำความสะอาดห้องหน่อยได้ไหมจ๊ะลูก แม่คะชุดหนูก็จะสกปรกหมดสิคะได้โปรดแล้วค่ะแม่ทำเถอะ โอ้ก็ได้จ้าลูกแม่ เดซี่ก็ถูกเลี้ยงมาแบบประคบประหงมและตามใจ ซึ่งนั่นทำให้เธอภูมิใจเป็นอย่างมาก ฉันไม่สวยที่สุดหรือนี่ก็ไร ฉันไม่ควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดหรือไง ฉันไม่สวยที่สุดหรือนี่ก็ไร ฉันไม่ควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดหรือไงแน่นอนแน่นอนสิแน่นอนสิ <laughs> เกิดมาบนดวงดาวเดียวกันแถมยังดื้อดึงเหมือนกันอีก พอพวกเธออายุ18ฉันจะสอนบทเรียนให้ทั้งคู่เลย เมื่อวันนั้นมาถึงนางฟ้าแม่ทุนหัวจึงตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมปราสาทของเนโอมิ ไม่มีใครฟังฉันเลยอะ เบื่อปราสาทนี้เต็มทนแล้วล่ะ จริงเหรอจ๊ะ ฮะ นี่ใครกันเนี่ย ฉันเป็นนางฟ้าแม่ทุนหัวของเธอยังไง นางฟ้า อะไรนะ ก็เห็นเธอบอกนี่ว่าไม่ชอบปราสาทแห่งนี้แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าฉันให้โอกาสเธอไปอยู่ปราสาทอื่นที่เธอเลือกเองล่ะจ๊ะ โอ้ งั้นฉันก็อยากที่จะไปจากที่นี่ซะเหลือเกินล่ะ แต่ ทำไมต้องทำแบบนั้นเพื่อฉันด้วยล่ะ ก็อย่างที่บอกไง ฉันเป็นนางฟ้าแม่ทุนหัวของเธอ เนโอมิพบว่าตัวเองอยู่ในหอศิลป์ที่สวยงามอาราอาราม อะไรกัน ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้โอ้สวัสดี เธออยู่ในห้องแห่งทางเลือก พวกเราเหล่ารูปภาพมีมนต์วิเศษนะ และถ้าเธอเดินเข้ามา เธอจะไปไหนก็ได้ตามที่ต้องการ ใช่แล้ว เลือกฉันสิ ไม่ เลือกฉันเถอะ
ฉันสิต้องฉันเลือกฉันดีกว่า
เลือกฉันเลือกฉันเลือกฉันดีกว่าฉันต่างหาก
ฉันเลยเลือกฉันสิ
โอ้ เนโอมิมองไปที่รูปภาพที่มีทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มและมีแม่น้ำสีฟ้าเป็นประกายทอดยาวสุดลูกหูลูกตา คือว่าฉัน รู้สึกว่าเหมือนภาพนี้กำลังเรียกฉันอยู่เลยฮะ ฉันเลือกภาพนี้ เธอเดินเข้าไป แล้วก็หายไปในรูปภาพ เวลาเดียวกันนั้น นางฟ้าก็ไปหาเดซี่ มืออันแสนสวยของฉัน นี่มากล้าดีขอให้ฉันทำงานได้ยังไงกัน ฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว งั้นเหรอจ๊ะ คุณคือใครอะ นางฟ้าแม่ทุนหัวแนะนำตัวเอง แต่เดซี่ก็มองจ้องด้วยความกังขา ให้ฉันช่วยอะไรดีคะ คือในวันเกิดครบรอบ 16 ปีของเธอ เธอร้องไห้ทั้งวันไม่หยุดเลย เพราะเธอไม่ได้ของขวัญตามที่หวัง คุณรู้ได้ยังไง ก็อย่างที่ฉันว่าไง ฉันเป็นนางฟ้าแม่ทุนหัวของเธอเอง โอเค ไหนคะ นางฟ้าแม่ทุนหัว พาหนูออกไปจากที่นี่หน่อยสิคะ แน่นอนสิจ๊ะ ฉันอยู่ ที่ไหนกันเนี่ย
เธออยู่ในห้องแห่งทางเลือกจ้า เธอจะไปไหนก็ได้ตามที่ต้องการ ขอแค่เดินเข้าไปในภาพวิเศษพวกนี้
ว้าว ฉันจะเลือกภาพไหนดีล่ะ
เลือกฉันสิ ฉันต่างหากแล้ว
เดซี่เดินไปเรื่อยๆและถูกใจเข้ากับภาพหนึ่ง นั่นมันฮะ บ้านอันแสนน่าเบื่อของฉันนี่นาแล้วแม่สาวคนนั้นคือใครกัน เนโอมินั่นเอง แต่เดซี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอเดินไปเรื่อยจนพบอาณาจักรของเนโอมิกับปราสาทหลังใหญ่พร้อมกับธงที่โบกพัด ปลิวไสว นี่แหละมันคือที่สุด พระราชวัง ว้าว เธอยิ้มกริ่มอย่างมีความสุขกับตนเองเธอค่อยๆเดินผ่านภาพไป เด็กสาวมาถึงบ้านเกิดของกันและกัน นางฟ้าแม่ทุนหัวของพวกเธอก็จ้องมองดูอยู่ ในเวลาเดียวกันพ่อแม่ของเนโอมิกำลังว้าวุ่นใจที่ลูกสาวหายตัวไป พระราชาส่งทหารค้นหาทุกภาคส่วนของเมืองและไกลออกไป แต่ก็ไม่มีใครพบเธอ ว้าว ใหญ่โตจริงๆแต่จะเข้าไปยังไงล่ะเนี่ย ทันใดนั้นเองเธอก็เห็นนางสนมรับใช้ เธอคงจะทำงานที่วังเป็นแน่ ฉันขอทำงานที่นั่นบ้างดีกว่า ฉันถึงจะเข้าไปได้ยังไงล่ะ ดังนั้น เดซี่จึงหางานทำในครัวของวังได้ กลับไปที่บ้าน พ่อแม่ของเธอเครียดอย่างหนัก พวกเขาตามหาเธอไปทั่ว เดซี่โอ้ ลูกอยู่ที่ไหนจ๊ะ หญิงเลี้ยงแกะตกใจที่เห็นเนโอมิ นอนอยู่บนพื้น เธอก้าวข้ามรูปภาพมาจนหลงทางแล้วก็เหนื่อยอ่อน เมื่อเจ้าหญิงตื่นขึ้น เธอก็ประหลาดใจที่เห็นตัวเองในบ้านกระต๊อบหลังเล็กๆฉันอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ทำไมเหรอเราเจอเธอที่พุ่มไม้นะ เธอพลอยหลับไปเราก็พาเธอมาที่นี่เธอคงจะหิวน่าดู
อย่ากล้าดีเอาอาหารธรรมดาธรรมดามาให้ฉันนะฉันน่ะ เป็นถึงเจ้าหญิงเชียวนะ ทั้งคู่ถึงกับตกใจในสิ่งที่ได้เห็น บางทีเธอคงจะช็อกไปน่าสงสารจัง นี่ซุบซิบอะไรกันนะฮะ เอาของดีๆมาให้ฉันกินสิยะเร็วๆเข้า
เอานี่จ้ะ ไปกันเถอะที่รักให้แขกของเราได้ทานอาหารก่อน
เนโอมิมองดูอาหารที่ไม่ค่อยน่ากินนัก ทำยังไงได้ท้องเธอร้องจอกเธอก็เลยกินมันจนหมดเธอไม่คิดจะสำนึกบุญคุณเสียด้วยซ้ำ เมื่อเธอเดินลงบันไดไปหลังจากกินอาหารเสร็จ เธอได้ยินทั้งคู่กระซิบกระซาบกันอย่างเศร้าสร้อย นั่นชีสนมแพะชิ้นสุดท้ายที่เรามีแล้วนะคะ
อย่าห่วงเลยที่รัก เราต้องใจดีกับเธอสิ จะยังไงก็เถอะ เธอก็รุ่นราวคราวเดียวกับลูกเรา เธอทำให้ผมนึกถึงเดซี่ เรายังมีขนมปังกับซุปสำหรับมื้อเย็นนี่ไง
ค่ะ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องทนหิว อะไรกัน นั่นคืออาหารอย่างเดียวที่พวกเขามีเหรอ แล้วพวกเขาก็ให้ฉันเนี่ยนะ เนโอมิรู้สึกผิดขึ้นมาทันทีกับการที่เธอทำนิสัยหยาบคายแบบนั้น เธอไม่เคยรู้สึกละอายเท่านี้มาก่อนเลย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในตัวเธอ วันเวลาผ่านไป เนโอมิก็คอยสังเกต คอยรู้สึก และช่วยคนเลี้ยงแกะทั้งสองทีละเล็กทีละน้อย โอ้ <laughs> โอ้โห นี่มันอร่อยจังเลยค่ะ ฉันน่ะดีใจนะจ๊ะ ขอบใจที่หนูช่วยปอกมันฝรั่ง ทีนี้ก็ทานซะสิ ในขณะที่เนโอมิเปลี่ยนไปตลอดกาล เดซี่ก็ตกระกำลำบากอยู่ในวัง เดซี่ ล้างจานซะสิ ฮะค่ะ เดซี่ ช้อนส้อมนี่นะเอาให้เอี่ยมเลยนะ ค่ะ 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 เดซี่ทำตัวน่ารักกับทุกคนที่นั่น แต่ทุกคนก็รู้ว่าเธอเป็นคนยังไงจากรอยยิ้มของเธอ ฉันจะต้องออกจากครัวนี้ซะ ทุกคนร้ายกาจมากเลย คนดีๆอย่างฉันไม่ควรต้องมาอยู่ที่นี่ วันหนึ่ง เดซี่ก็ได้ทราบข่าวการหายตัวของเนโอมิจากคนอื่นๆ เธอจำภาพของเนโอมิได้ เธอก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา ฉันรู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วล่ะ นี่ไงล่ะ เกลือนิดหน่อย อีกหน่อยนะ แล้วก็เอาไปอีกนิดนึงไง <laughs>
เฮ้ออะไรกันเนี่ย ใครทำซุปนี้ ไปลากคอมันมา กล้าดียังไงทำอาหารห่วยแตกมาให้ข้า
หม่อมฉันตั้งใจเรียกร้องความสนใจเองเพคะฝ่าบาท หม่อมฉันทราบว่าพระธิดาอยู่ที่ไหนเพคะ อะไรเนี่ย ที่ไหนล่ะ พระธิดาประทับอยู่ที่บ้านเกิดของหม่อมฉันเอง หม่อมฉันพาไปได้ แต่
แต่อะไร
หม่อมฉันต้องการเงินรางวัล ไม่มีรางวัลก็ไม่มีเจ้าหญิง พระราชาทรงกัดฟันกรอดแต่เมื่อคิดถึงการพบพระธิดาเนโอมิที่รักแล้วพระองค์จึงตกลง ไม่นานนักพวกเขาก็ออกไปยังท้องทุ่งเดซี่ไม่ทันคิดถึงอันตรายที่เธอนำมาสู่ครอบครัว เธอคิดจะเอาแต่รางวัล เมื่อพวกเขาไปถึงพวกเขาก็เห็นเนโอมิหัวเราะกับคนเลี้ยงแกะทั้งคู่ มันยากนะที่จะจำเจ้าหญิงจอมบึ้งตึงได้ ตอนนี้พระองค์ทรงมีแก้มแดงฉ่ำพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า
นั่น เนโอมิจริงๆเหรอ
ใช่สิเพคะ เนโอมิลูกแม่
แก ขโมยลูกสาวฉัน
แม่คะ พ่อคะ เดี๋ยวก่อนสิคะ แต่พระราชาทรงเดือดดาลอย่างหนักพระองค์ทรงสั่งทหารไปหาคู่รักผู้น่าสงสารเดซี่เตือนกลัวอย่างหนัก
เราไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นเจ้าหญิง เงียบไปเลยพวกแกได้ถูกขังลืมแน่
อะไรนะ เดซี่
เจ้ารู้จักเธอเหรอ เธอพาเรามาที่นี่แต่เธอเองก็จะโดนจับด้วย โอ้ไม่นะขอรับฝ่าบาทเอาพวกเราไปเถอะอย่าทำอะไรลูกสาวเราเลย
เมื่อเธอได้เห็นพ่อแม่ทำเพื่อเธอ ถึงแม้พวกเขาเองก็รู้ว่าเธอทำร้ายจิตใจพวกเขา มันทำให้เธอละอายกับสิ่งที่ทำลงไปยิ่งนัก แม่คะ พ่อคะ หนูขอโทษค่ะหนูเป็นลูกที่ใช้ไม่ได้เอาซะเลย ทันใดนั้นเองนางฟ้าแม่ทูนหัวก็ปรากฏกายด้วยรอยยิ้มกว้าง ท่านราชาผู้ยิ่งใหญ่ข้าเองที่เป็นคนโน้มน้าวให้เนโอมิออกจากวังเธอน่ะจะได้เรียนรู้ถึงความเมตตา
อะไรนะ
นี่คนเลี้ยงแกะ ฉันเองที่ชักชวนลูกสาวคุณให้ออกจากทุ่งนี่เธอจะได้เรียนรู้ที่จะเอื้อเฟื้อ ดูเหมือนว่าพวกเธอได้รับบทเรียนอย่างดีเชียวละ หนูรู้แล้วล่ะค่ะหนูคงไม่ภูมิใจไปกว่านี้แล้ว นี่หนูทำตัวเลวร้ายขนาดไหนกันขนาดพ่อแม่รู้ว่าหนูทำให้เจ็บช้ำขนาดนี้ก็ยังช่วยปกป้องหนู
ลูกรักไม่ว่าอย่างไงเราก็จะรักลูก
ท่านพ่อปล่อยพวกเขาไปเถอะนะคะ พวกเขาดูแลหนูเป็นอย่างดีเลยหนูน่ะได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยล่ะค่ะจากพวกเขา ขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำให้หนูได้รับบทเรียนที่ดี ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าหนูแย่แค่ไหนและหนูน่ะก็สัญญาที่จะเปลี่ยนตัวเองขอบคุณนะคะนางฟ้าแม่ทูนหัว
โอ้
เราเองก็ขอโทษเหมือนกัน
เราเอง ก็ขอโทษเหมือนกัน
ที่ทำตัวไปแบบนั้น
ที่ทำตัวไปแบบนั้น
ฉันภูมิใจในตัวพวกเธอมาก แล้วก็จะคอยดูแลพวกเธอนะจ๊ะ เอาล่ะ ลาก่อนจ้า เนโอมิกับพ่อแม่ของพวกเธอโบกมือลาเดซี่ และครอบครัวของพระองค์ก็เสด็จกลับวัง เดซี่ก็ทำตามสัญญา เธอเปลี่ยนเป็นลูกสาวผู้อ่อนน้อมและว่าง่าย มันทำให้พ่อแม่ของเธอภูมิใจยิ่งนัก เนโอมิเติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวผู้น่ารักและใจดี ซึ่งนั่นทำทุกคนประหลาดใจ แต่พวกเขาก็ยิ่งรักเธอมากขึ้น เด็กสาวทั้งสองรู้ถึงการมีจิตใจอบอ้อมอารีและกรุณาต่อผู้อื่น คุณจะได้รับความรักตอบแทนเท่าที่คุณให้ไปไงคะ แต่การจะให้น่ะสำคัญกว่าการรับอยู่แล้ว และฉันเองก็มั่นใจค่ะว่าพวกเธอจะจดจำเอาไว้